บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูหญิงนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกกันในบทที่สิบเอ็ดนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดหนังสือและชมคลิปวิดีโอกันได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูในทักษะเล่มสีม่วงนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมานะคะตามแบบฝึกกันนะคะ เมื่อวานคุณครูให้นักเรียนไปฝึกอ่านในบทที่สิบเอ็ดในหนังสือภาษาพาทีใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาตอบคำถามกันในแบบฝึกหัดนะคะ ในหัวข้อที่หนึ่งเลือกคำเติมในคำตอบให้ถูกต้อง ไม้ตีฆ้อง พวงมาลัย นักท่องเที่ยว ระบายสี ข้อที่หนึ่งช้างแสดงในงานเพื่อต้อนรับใคร อตอบนะคะ ช้างแสดงในงานเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว นักเรียนก็เอาคำว่านักท่องเที่ยวเนี่ยมาเติมลงไปนะคะ ให้แนะนำคำในกรอบสี่เหลี่ยมมาเติมนะคะ ข้อสองใบโบกส่งอะไรให้ประธาน ข้อที่สองนะคะ ใบโบกส่งอะไรให้ประธาน ข้อสามใบบัวส่งอะไรให้ประธาน ใบบัวส่งอะไรให้ประธาน ข้อที่สี่ภูผาและใบโบกช่วยกันทำอะไร ภูผาและใบโบกช่วยกันทำอะไร ต่อไปหน้าที่ห้าสิบนะคะ เขียนเลขนะคะ เรียงลำดับตามเนื้อเรื่อง แล้วเลือกวาดภาพประกอบหนึ่งภาพ มีคำว่าประธานตีฆ้องเปิดงาน ใบโบกถือไม้ตีฆ้อง ใบบัวโยกตัวม้วนงวงใส่ปาก ลูกช้างระบายสี คนดูปรบมือเมื่อลูกช้างแสดงจบ ให้นักเรียนนะคะเขียนหมายเลขนะคะ ถ้าลำดับที่หนึ่ง สมมุติว่าประธานตีฆ้องเปิดงานลำดับที่หนึ่งก็นักเรียนก็ใส่หมายเลขหนึ่งนะคะ จนถึงหมายเลขห้านะคะ ประโยคไหนขึ้นก่อนนักเรียนก็ใส่ก่อน แล้วให้นักเรียนเลือกมาหนึ่ง ประโยคก็คือมาวาดรูปนะ อย่างเช่น สมมติว่าครูจะเลือกลูกช้างระบายสี นักเรียนก็มา มาวาดภาพรูปลูกช้างกำลังระบายสีอยู่แล้วให้นักเรียนระบายสีด้วยนะคะ ต่อไปในหน้าห้าสิบเอ็ด เลือกคำนะคะ โยงให้ตรงกับภาพ มีคำว่าภูผา งวง หางช้าง โบ ตังสี แปรง ลูกช้าง กระดาษ ให้นักเรียนนะคะ โยงภาพนะคะภูผาอยู่ไหนนักเรียนก็โยงภาพมาภูผานะคะ ต่อไปหน้าห้าสิบสอง เลือกคำนะคะ เขียนใต้ภาพให้ถูกต้อง มีคำว่าปรบมือ ขอบคุณ พวงมาลัย นักท่องเที่ยว นักเรียนก็เขียนคำให้ตรงกับภาพนะคะ ไม่ยากนะคะนักเรียน หน้าห้าสิบสอง ต่อไปหน้าห้าสิบสาม เรียงตัวอักษรในตารางให้เป็นคำที่ถูกต้อง ตัวอย่างนะคะ อ่า มีคำว่ายอยักษ์ สอเสือ วอแหวน มอม้า งองู สระอา อ่า เรียงประโยคไหนก็เป็นสวยงามนะคะ เป็นคำใหม่ ต่อไปมียอยักษ์ วอแหวน สระอา นักเรียนก็ เรียงไปใหม่เป็นยอยักษ์สระอาวอแหวนก็คือยออาวอยาวนะคะ ไม่ยากนะคะนักเรียนและไม่เยอะนะคะวันนี้ครูหญิงก็ให้เรียนนะคะตามในหน้าสี่สิบเก้านะคะห้าสิบนะคะห้าสิบเอ็ดนะคะนักเรียนห้าสิบสองแล้วก็ห้าสิบสามแล้วส่งในไลน์ส่วนตัวของคุณครูด้วยนะคะวันนี้ครูหญิงก็มีเนื้อหาที่สอนพวกเราเพียงเท่านี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์